สวนทุเรียนหมอนทองจำนวน 350 ต้น แล้วก็กระดุมนะฮะอยู่อีก 350 ต้น รวมกันแล้วนะครับก็ประมาณ 700 ต้นนะฮะ สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมกับทีมงานเล่นที่ดินนะฮะพากันมาดูที่ดินนะครับ แปลงหนึ่งนะฮะเป็นที่ดินซึ่งเป็นสวนทุเรียนนะฮะทุเรียนอายุก็ประมาณสัก 3 ปีได้แล้วครับพี่น้องมีบ้านพักเนี่ยนะฮะอยู่ 2 หลังแล้วก็บ้านพักคนงานเนี่ย1หลัง เดี๋ยวตอนนี้เราจะใช้นะฮะอากาศยานไร้คนขับนะฮะของพี่ชายผมขึ้นไปบินดูข้างบนกันเอาไปจะมารวยลูกรัก ผมจะพาพี่น้องไปดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าสวนทุเรียนแปลงเนี้ยนะฮะบนเนื้อที่ 34 ไร่นะครับ มันตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวนะฮะแล้วก็อยู่ในเขตอำเภอของแก่งหางแมวนะครับ ซึ่งเป็นทางหลวงเทศบาลนะครับ แต่นะฮะยังไม่ได้โรยลาดยางนะครับ ยังเป็นลูกรังอยู่ยังเป็นทางซอยแบบนี้อยู่นะฮะแต่ว่าเป็นอยู่ใจกลางชุมชนนะครับ พี่น้องเนี่ยที่พี่น้องเห็นนะฮะเนี่ยไม่ได้เปลี่ยวหรอกนะ ที่ของเรานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่นะฮะด้านหน้าที่พี่น้องเห็นนี่นะฮะเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นบ้านคนงานนะครับเนี่ยคอนเทนเนอร์คือจะเริ่มตั้งแต่นี้นะฮะแนวเขตเนี่ยก็คือเสาไฟฟ้าเนี่ยที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยนะฮะ จะมีเรื่องของนะครับปั๊มน้ำด้วยนะฮะ submerse หรือดึงน้ำเข้ามาจากสระน้ำนะครับด้านล่างนู้นนะฮะมาสต็อกไว้ที่แทงนี้เวลาที่จะทำการฉีดพ่นเคมีหรือว่าให้ปุ๋ย ทุเรียนนะฮะเป็นทุเรียนสายพันธุ์กระดุมนะฮะประมาณสัก350 ต้นนะครับ และเดี๋ยวยังมีเรื่องของนะฮะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองด้วยนะครับ ปีหน้าหรือ 2 ปีเนี่ยก็จะให้ผลผลิตกันแล้วนะครับ ซึ่งก็นะฮะปลูกแซมกันไว้ด้วยกล้วยไข่นะฮะระหว่างนี้ก็พี่เลี้ยงน้องนะครับ ก็ได้กล้วยไข่ขายด้วย ระหว่างนี้ก็ค่าปุ๋ยค่ายาค่าใช้จ่ายค่าแรงงานคนงานไป รูปร่างลักษณะของที่ดินนะครับ พี่น้องจะเป็นรูปร่างลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะแล้วก็ลักษณะของที่ดินก็จะเป็นเนินคล้ายๆเนินหลังเต่านะครับเนาะเป็นเนินเล็กๆ ไม่ได้สูงชันแต่อย่างใดนะฮะซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการวางผังวางแนวสวนของต้นไม้นะฮะการทำสวนผลไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับที่โรยสายเข้ามาจากชุมชนเนี่ยพี่น้องจะเห็นได้ว่าเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะฮะเป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับก็นะฮะเหลือเฟือในเรื่องของกำลังไฟนะครับ ก็จะห่างจากเซ็นทรัลจันทบุรีเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก นะฮะ65 กิโลเมตรครับพี่น้องครับนะส่วนหน้ากว้างของสวนนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้นะฮะพี่น้อง 300 กว่าเมตรนะฮะ เอกสารเป็นภปท.5นะครับพี่น้องเป็นภปท.5นะฮะ ที่เป็นเนินสวยนะครับ ดินดี แหล่งน้ำดีนะฮะมีบ้านพักอาศัยด้วยนะครับ ทุเรียนจำนวน 700 ต้นนะฮะราคาขายของสวนทุเรียนแปลงนี้นะฮะเปิดทำการขายกันอยู่ที่ 13 ล้านบาทนะครับ 13 ล้านบาทนะฮะก็ตกที่ไร่ละ 382,352 บาทนะครับพี่น้องนะถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อเล่นที่ดิน หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านช่องทางของแพลตฟอร์ม YouTube เล่นที่ดิน Channel เป็นแฟนเพจ Facebook กันก็ได้ที่เล่นที่ดินเพจ โอเคครับพี่น้องสำหรับวันนี้คลิปนี้ <laughs> ไอซิริแป๊บนึงกันดีวะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้เนี่ยนะฮะคงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเทปหน้าผมและทีมงานเล่นที่ดินจะกลับมาพบกันใหม่นะฮะมีความสุขทุกคนโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ